สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกัน กล่องสำรองไฟแคมป์ ตัวนี้เป็นกล่อง hard case กันกระแทกอย่างดี ก็มาดูภายนอกก่อน หูจับ หูล็อก ก็ต้องกดก่อนถึงเปิดได้ อืม แข็งแรงครับกล่อง ช่องแจ็คปิดเปิด ดูรอบๆ ตัวนี้เป็นโซลาร์เซลล์นะครับ มี เอ็ม ซี โฟร์ ช่องต่อ เอ็ม ซี โฟร์ ต่อแผงโซลาร์เซลล์เข้า อ่า มาดูรอบนอกแล้ว หน้าจอบอกปริมาณแบตเตอรี่ แล้วก็บอกเปอร์เซ็นต์แบต แล้วก็บอกอุณหภูมิ แล้วก็ ยู เอส บี นะครับ ก็มี สามจุดศูนย์ fast charge สอง สองจุดสี่ แอมป์ อันนี้ สองจุดสี่ นะ อีก สี่ ตัวนี้ ยู เอส บี มีอยู่ แปด ช่องครับ ช่องจุดบุหรี่มาในรถยนต์มี สาม ช่อง ช่องแจ็ค ดี ซี ข้างนอกนะ มี สอง ช่อง ไอ้พวกนี้สามารถเพิ่มเติมได้นะครับ ต้องการช่องอะไรบ้าง เพิ่มช่อง เพิ่มช่องแจ็คอีกกี่ช่องกี่ช่อง อันนี้คือสั่งเพิ่มได้ อันนี้คือตัวที่ทำออกมา ก็ข้างในก็จะมี solar charger สำหรับชาร์จโซล่าเซลล์ แล้วก็ระบบสายไฟ ขาดไม่ได้ก็คือฟิวส์เบรกเกอร์ ฟิวส์เบรกเกอร์ตัดการทำงาน เกิดถ้ามีปัญหาอะไรเหมือนเบรกเกอร์บ้านนะครับ มีปัญหาก็ตัดโป๊ะเด้งเลย เกิดอุปกรณ์ที่เรามาเสียบมันช็อต มันก็จะเด้ง อ่า เบื้องต้นก็ประมาณนี้ เดี๋ยววันนี้จะมาลองชาร์จโซลาร์เซลล์ให้ดู ใช้แผงขนาด สามร้อยสามสิบ วัตต์ เสียบเข้า ช่อง เอ็ม ซี โฟร์ ประมาณนี้ครับผม อ่า แต่ผมทำให้ดู ต่อ เอ็ม ซี โฟร์ มาจากหลังคา บวก ลบ ไอช่องคู่เนี่ย สำหรับต่ออินเวอร์เตอร์ ชาร์จไฟบ้านกับแบตเตอรี่ เป็นช่อง terminal ตัวใหญ่ อ่า ชาร์จโซลาร์เซลล์ เปิดสวิตช์ สิบสอง โวลต์ ทุกอย่างติด เสียบโซลาร์เซลล์เข้าไป ตาม ตาม ตามสีที่เราต่อมาจากสายหลังคา เข้าไป ปั๊บ แค่นี้ อีกด้านหนึ่งก็เสียบ ปั๊บ แค่นี้ อ่า แล้วเราก็มาดูข้างในกัน พอเราเสียบเสร็จแล้วปุ๊บ เปิดฝา ดูการชาร์จ อ่า รูปแผงขึ้น กดดูแอมป์ที่มาได้จากแผง ขณะนี้ได้อยู่ที่ แปดจุดเก้า แอมป์ ลงแบตเตอรี่ ลิเธียมฟอสเฟต ตัวนี้ขนาด หนึ่งร้อยห้า แอมป์ เห็นไหมครับ อันนี้ผมใช้แผง สามร้อยสามสิบ วัตต์ ตอนนี้ประมาณ สิบโมงเช้า แดดกำลังดี ครับผมดูเอาใหม่ กดดูใหม่ แปดจุดเก้า แอมป์ต่อชั่วโมง ประมาณนี้นะครับ อ่า ชาร์จเข้าเร็วๆเลย รองรับแผงใหญ่ อ่า เดี๋ยวผมจะวัดแอมป์ วัดแอมป์ อ่า ลองดูซิว่าจะได้กี่แอมป์ วัดแอมป์ก็วัดด้านนี้ ปรับ โอ้โห เก้าจุดสี่ แอมป์ นี่ครับ เห็นไหม เข้าเร็วๆเลยนี่ไง เข้าอยู่ที่ เก้า เก้าจุดสาม เก้า แอมป์กว่า เกือบ สิบ แอมป์ต่อชั่วโมงนะครับ อันนี้ชาร์จโซลาร์เซลล์แผงขนาด หนึ่งร้อยสามสิบ วัตต์ หนึ่งแผง เข้าแบบเร็วๆเลย ข้อต่อ ข้อต่อใช้ เอ็ม ซี โฟร์ ครับ มาตรฐานโซลาร์เซลล์ อ่า เก้าจุดสี่ เกือบ สิบ แอมป์แล้วเข้า อ่า อันนี้สำหรับนอนนากางเต็นท์ท่องเที่ยว หนึ่งชุดจะมีกล่อง hard case มี solar charger มีแบตลิเธียมฟอสเฟต มีฟิวส์เบรกเกอร์ ยู เอส บี ตรงนี้ก็ใช้ได้ มี แปด ช่อง ช่องเหมือนในรถยนต์ สาม ช่องแจ็ค สอง อยากได้เพิ่มสั่งได้ แล้วก็มีเครื่องชาร์จไฟบ้านให้นะครับ มีหลอดไฟให้อีกหนึ่งหลอด หลอดไฟขั้วสำเร็จรูปจากโรงงาน เสียบมันเข้าไปช่องนี้ได้เลย ปึ๊บ อืม เก้าวัตต์สายสี่เมตร มีปิดเปิดกลางสายตรงนี้ นี่ โอเค สนใจทักข้อความเพจจะทิ้งข้อความเพจไว้ให้นะครับ Facebook ชื่อรุ่งเรืองทรัพย์ บุญส่ง เกิดถ้าเป็น อ่า Facebook Page ก็กล่องพลังงานสำรอง Power Box Solar Camp ดี ไอ วาย ตัวนี้ Hard Case ครับผม สนใจก็ทักกันมาเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง สาม แปด เจ็ด หนึ่ง หก แปด ขอบคุณครับผม ดูชาร์จเข้าเร็วๆเลย เร็วมาก ใช้แผง สามร้อยสามสิบ วัตต์ โอ้โห เก้า แอมป์กว่า อ่ะ เก้า เก้าจุดหนึ่ง แอมป์ เดี๋ยวดูที่มิเตอร์ โอ้ เก้าจุดห้า แอมป์นี่ เข้า เกือบ สิบ แอมป์ต่อชั่วโมง สิบ ชั่วโมงแบตเต็ม เกิดถ้าเราใช้เนี่ย เกิดถ้าเราใช้ไปแค่ครึ่งหนึ่ง ก็คือ ห้าสิบ แอมป์ เกิดถ้าแดดแรงๆอย่างเงี้ย ชาร์จ ห้า ชั่วโมงเต็มครับผมเนี่ย เกือบ สิบ แอมป์ต่อชั่วโมงเลย เข้าเร็วมากครับผม ของเราใช้งานได้จริง แผงใหญ่ ครับ สั่งได้ครับผม สั่งได้ ต้องการแบบไหนสั่งได้เลย สนใจก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ หมื่นต้นๆ ไม่รวมโซลาร์เซลล์ มีเครื่องชาร์จไฟบ้านให้ มีหลอดไฟให้ กล่อง hard case แข็งแรงหนาบึ้บ ดูความหนาเขา หนาจริง อ่า ฝากไว้ด้วยนะครับ